อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเรา พามาอยู่กันที่ต้นสะเดา ตอนนี้กำลังจะเช็คอยู่ว่า ว่าหน้าเท่าไหร่แล้วพี่น้อง เพื่อจะค่ายเป็นไม้ขุดหลอมส่งซาอุบ้าง นี่ก็เรามาดูวัดจากพื้นขึ้นมาในสามสิบเซนก่อนพี่น้อง แล้วก็วัดเส้นรอบวง นะเส้นรอบวงนี้ดูเป็นนิ้วนะ แต่วัดขึ้นมาเนี่ยดูเป็นเซนสามสิบเซนสูงขึ้นมาแล้วก็วัดเส้นรอบเอ้ยวัดรอบต้นเนี่ยดูเป็นนิ้วอันนี้สิบแปดนิ้วพี่น้องนี่ดูกับหัวหน่อย สิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วแล้วก็ได้สิบแปดนิ้วห้านซ้ำพี่น้อง ที่เข้าค่ายไม้นะ อ่าห้านซ้ำ เราก็จะได้เส้นผ่าเส้นผ่าศูนย์กลางพี่น้อง นี่ก็ได้หกนิ้วอันนี้ตีว่าหกนิ้วสิบแปดนิ้วนะเส้นรอบวงแล้วก็ห้านซ้ำก็เหลือหก นะ เท่ากับหน้าหกถ้าเป็นไม้ขุดหลอมพี่น้องนี่ ดู ใกล้เคียงเห็นปะ เขาประมาณพี่น้องห้านซ้ำอ่ะแต่ความจริงมันต้องห้านซ้ำจุดหนึ่งสี่ ฮะ พายอา <laughs> พายพายสามจุดหนึ่งสี่ นี่สะเดานี่ก็โตเร็วนะพี่น้องนี่ผมปลูกมาสี่ปีที่วัดให้ดูเนี่ยประมาณสี่ปีไม่ได้ปลูกหรอก คือเว้นไว้ตั้งแต่มันเห็นมันต้นเล็กๆไงแล้วก็เว้นไว้ประมาณสี่ปี นี่ หน้าหก หน้าหกนี่ก็ถ้าเราขุดพร้อมเลยนะถ้าขุดเลยนะ ถ้าเราขุดแล้วก็เออค่ายให้คนที่เขา ส่งออกนะ ก็ผมเห็นเขาค่ายอยู่ที่ต้นละ สามพัน คือว่าขุดหลอมแล้วนะ เนี่ยหน้าหกเนี่ย ต้นละสองพันกว่าสามพันหน้าเจ็ดนี่สามพันห้า อันนี้หน้าหกผมค่ายสัก ขุดค่ายสักสามพันก็รู้เลยเนาะ ฮะพี่น้อง เพราะว่ามันโตเร็วมากเลย ในที่ตรงนี้ยาวไปประมาณสักแปดเมตรนี่มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ต้น ต้นใหญ่เรียงแถวสี่ต้น สองเมตรห่างกัน นี่ จากต้นนี้นะพี่น้องต้นนี้หนึ่งต้นแล้วก็อีกสองเมตรก็มาต้นนี้หนึ่งต้น แล้วก็สองเมตรไป นู่นอีกหนึ่งต้นสองเมตรก็ต้นนู้นอีกหนึ่งต้น ฮะ ถ้าเราขุด ได้ปุ๊บ ขุดขุดหลอมนะฝึกขุดหลอมนะได้ปุ๊บเรา สบายเลยพี่น้อง คราวนี้ทำการตลาดอย่างเดียว แต่เขาซื้อไม่อั้นอยู่แล้วไม้สะเดาการตลาดก็ง่าย เพราะว่า เขาถือไม่อั้น ข้องก็จะขาด ปลูกก็ใช้เวลานะพี่น้องสะเดานี่ก็ต้องมีถึงสามปีสี่ปีนะสี่ปีนะซึ่งจะได้เนื้อเนื้อเงี้ย หน้าหกหน้าเจ็ดเงี้ย ต้องมีถึงสี่ปี สามปี แต่อีกส่วนหนุน ก็ประมาณนี้แหละสี่ปีครึ่ง สะเดา ถ้าปลูกที่ที่ก็จะต้นตรงนะพี่น้องไม่ค่อยแตกกิ่งเท่าไหร่นะดูดิ แต่ว่าถ้าปลูกห่างๆ ก็จะแตกกิ่ง แต่ว่าลำต้นก็จะอ้วนพี่น้องเพราะว่ามันมีกิ่งก้านสาขาได้หลับแสงแดดปลูกอาหารได้เยอะ แต่ว่า ถ้าปลูกที่ที่นี่คือ ก็จะพร้อมน้อยแต่ตรง การที่ต้นไม้ตรงนะมันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าการขนส่งนะพี่น้องการย้ายเยอะอย่างเงี้ย ถ้าจะค่ายส่งนอกนะ ก็ต้องใส่ตู้คอนเทนเนอร์ก็ต้องเน้นตรงๆเลย นี่ให้ดูพึ่งพี่น้องแป๊บ เอ๊ พี่น้องไม่เห็นเลย ลังเบลอเลย มันเริ่มคุยกันแล้ว เฮ้ยต่อยแม่งเลยไหม <laughs> มันเริ่มคุยมันจะเล่นผม นี่ นี่ก็ธรรมชาติเลยพี่น้องก็ไผ่ก็สะเดานี่ก็ขึ้นกันเองอยู่ได้นะ นี่ นี่ก็สะเดา สะเดานี่โอ้โหดีมากเลยพี่น้อง เนี่ยถ้าหน้าอย่างหน้าประมาณหน้าสี่นะ เนี่ยต้นเนี่ยก็ต้องมีถึง สองพันแหละ นะฮะ ปลูกประมาณ สามปีกว่าๆสี่ปีนะหน้าห้าต้องมีแน่พี่น้อง แต่ต้องในที่ที่เหมาะสมนะ อันนี้ผมปล่อยตามธรรมชาติ สะเดาก็จะมีแบบเปลือกเลื้อมกับเปลือกหยาบๆพี่น้อง ถ้าเปลือกเลื้อมนี้ผมว่ามันต้นจะมันจะโตเร็วกว่าหรือตรงกว่านะ เดี๋ยวพาไปดูต้นอายุ เจ็ดปีพี่น้องนี่ ต้นเจ็ดปีนะ สะเดาต้นนี้ เจ็ดปี ตัดไว้ยังไม่ได้ทำอะไรมันไกลไล่เขาพี่น้อง คือการปลูกต้นไม้เราก็นี่ นี่อ้อยในที่คนอื่นเขานะที่ พี่ที่บ้านแถวบ้าน นี่พวกเราจะต้องเดี๋ยวก็ต้องตัดหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเรามาดูมันไกลเขาเกินไงพี่น้อง แต่เราไม่เสียดาย เราเพราะว่ามันต้องไอ้นี่จำเป็น นี่จะพาไปดู โอ้โหนี่พี่น้อง น้าสิบสอง เดี๋ยววัดไม่วัดเพิ่ม น้าสิบเอ็ด ตีว่าน้าสิบอ่ะ น้าสิบสะเดาต้นนี้อายุเจ็ดปี โตเร็ว เดี๋ยวดู ดู อันนี้ก็โตเร็วอันนี้อันนี้พี่น้องเนี่ย สูงสี่เมตรต้นเนี้ยนะ คือว่า ตอนแรกมันเตี้ยก็ประดู่ต้นนี้ คือว่า ต้นประดู่ ต้นประดู่แค่นี้ ต้น แล้วก็ต้นสะเดาแค่นี้พี่น้องสุดท้ายนี่ ต้นสะเดาผ่านไปหนึ่งปีต้นสะเดาแซงประดู่เลยเท่าตัวในช่วงปีแรกนะพี่น้อง ปีแรกปีท่อง ผมเว้นไว้ก็ต้น นิดเดียว ต้นแค่เนี้ย ต้นแค่เนี่ยเว้นไว้ ปีเดียวเนี่ยพี่น้อง ครบรอบหนึ่งปีแล้วเนี่ย สูงขึ้นมาอีกสี่เมตรนะ ปีหน้ายิ่งโตเร็ว เพราะว่ามันใหญ่เลยมันก็จะโตเร็วไปเรื่อยเลย สะเดา น่าปลูกมากเลยแต่คราวนี้ชาวบ้านเราอะ ไม่ค่อยรู้ข้าวซ่านไงพี่น้องแล้วก็ไม่ค่อยมีการตลาดไม่มีการตลาดที่ดีพี่น้องชาวไร่ชาวนา คราวนี้เข้ามาซื้อก็จะมาซื้อแบบกดราคามากๆเลย อย่างต้นอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกถ้าเข้าค่ายสามพันนะเข้ามาซื้อเรานะเราอยู่เฉยๆต้นละสามร้อยเอง เนี่ยมาซื้อต้นละสามร้อยเอง ถือว่า คนก็อยากจะโค้นอยู่ด้วยไงเรื่องเรื่องเข้ามาซื้อสามร้อยก็เออดีใจแล้ว นี่แหละพี่น้อง เรื่อง คนจนเนี่ยคบคนไม่เคยเป็นต้อจริง ฮะ <laughs> แต่มันก็ข้องของเราอยู่ที่เราจะค่ายหรือไม่ค่ายพี่น้องแต่ผมเนี่ยไม่มีการค่ายถ้าเกิดถูกต้นไม้นะ ถ้าราคาถูกเนี่ย ผมปล่อยไว้เนี่ยเป็นร่มเงาเป็นที่อยู่ห้องสัตว์ที่อยู่ห้องหมู ต่างๆสิ่งต่างๆก็มีความสุขกว่า สะเดาก็ กระซักเนี่ยโตพอกันพี่น้องในช่วงระยะเวลาปีแรกๆนะสะเดาแล้วก็สัก โตพอๆกัน ในช่วงสี่ห้าปี แต่ถ้า นานไปนานไปนะ สะเดามันก็จะแสงกว่า สะเดาโตเร็ว นี่พี่น้องพยุง พยุงนี่โอนเอ็นเลยแล้วก็หักไปบ้างเพราะยังไม่ได้แต่งกิ่งเลย นี่พยุง เข้าปีที่ห้าเลยปีที่ห้าแล้วเนี่ยพี่น้องอีต้นนี้ โอ้โหนิดเดียวเอง เป็นไม้ขุดหลอมเพิ่งจะได้หน้าซ่องนี่ แต่ว่าไอ้ต้นที่โตก็มี มีไม่โตอยู่สามต้นไม่รู้เพราะสาเหตุใด <laughs> แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาพี่น้องถ้าเกิดมันลากมันได้ลงดินเลยนะ ถ้าเกิดมันขึ้นไปรับแท่งอะไรเมื่อไหร่เดี๋ยวมันโตเร็วเลยมันจะโตเร็วเลย ถ้าเกิดลากมันได้เอ้ยถ้ามันไปได้รับแท่งจากด้านบนได้นะ ตอนนี้มันก็รักษาชีวิตไว้เหนียว เหนียวแน่นไว้ไงไม่ให้ตัวเองตาย ต้นไม้เวลามันไม่ได้แท่งนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ยังไอ้นี้อยู่เสมอนะ มันก็ยัง ทำงานของมันอยู่เสมอนะ เลี้ยงชีวิตมัน มันดูวันเวลาที่เหมาะสม เนี่ยอย่างอีต้นเนี้ยได้โตเร็วเลยพี่น้องมันอายุห้าปีอะเนี่ยต้นนี้เพิ่งเดียวเอง แต่ว่า มันขึ้นไปได้รับแท่งแหละ เดี๋ยวไปดูต้นใหญ่พี่น้อง มันใหญ่สุดพยุงที่ผมปลูกห้าปี คือว่าก็ มีแค่นี้แหละใหญ่สุด สมบัติชิ้นสุดท้ายของ นี่ นาท่ามกว่าเอ้ยทวัดไอ้นี่ก็นาสี่นะฮะ ประมาณนาสี่กว่า นี่ ส่วนอีกต้นเมื่อกี้นาสองนิดเดียวเองเห็นไหม มันมันก็แล้วแต่ว่าจะ อยู่ในที่ที่มันเหมาะสมของมันไหม แล้วมันต้องแข่งขันกับต้นอื่นไหม แต่ยังอีฝั่งเนี่ย มันขึ้นไปได้แซงก้อนเข้าเลยมันมันจะออกตัวได้เร็ว ถ้ากิ่งออกตัวแต่กิ่งงามดีได้เร็วอ่ะ มันก็จะ โตเร็ว นี่ ใครมีที่ว่างก็ โอ้โห น้ำฝนมาแล้วพี่น้อง ใครมีที่ว่างนี่ปลูกได้เลย เริ่มจากสะเดาพี่น้องโตเร็ว สะเดาสัก พยุง พยุงก็โตช้าหน่อย เริ่มต้นก็สักเอ้ยปลาดุไอ้สะเดา เริ่มต้นก็สะเดาก่อน สะเดาครบ ห้าปีก็ค่ายได้ต้น ค่ายขุดหลอมได้เลยพี่น้อง ของผมสี่ปีก็หน้าหกถ้าห้าปีก็ประมาณหน้าแปดละมั้ง มันจะโตทวีคูณพี่น้อง จนกว่ามันจะไปสุดอีกตรงอ้วนมาก นี่ ส่วนต้นนี้ล้มพี่น้องสะเดามันอยู่ไกลของไส้ไก่ อยู่ไกลของไส้ไก่แล้วทีนี้ อ่าช่วงแหลงปุ๊บดินร่วม ดินรัดตัวแยะ คราวนี้ฝนมาน้ำเต็มคลองมันก็ล้มง่ายเลย เมื่อเราท่อนอะไรเลย ต้นนี้ก็ อยู่ที่หน้าสี่ประมาณ ประมาณหน้าสี่พี่น้อง หน้าสี่นี้ก็ ที่ส่งออกก็ประมาณสองพัน กว่า ครับพี่น้อง อ่า ผมดูในรายการไง แต่เข้าเป็นร้านค่ายส่งอีกทิ้งนะคือเขามีหน้าร้านขุดล้อมแล้วก็ แล้วก็เข้าส่งอีก เข้าเข้าค่ายต้นละ สามพันห้าในเจ็ดนิ้ว หน้าเจ็ด สามพันห้า ก็ต้องลดทอนลงมาพี่น้องถ้าหน้ายิ่งย่อยยิ่งทวีคูณแพงอีกทวีคูณ โอ้อันนี้ก็หน้าห้าเลยพี่น้อง หน้าสี่หน้าห้าแหละ สิ้นปีนี้ก็หน้าห้าไม่พลาด นี่ โตเร็ว นี่ก็มีมันมือเสื้อไว้ก็อีกนะ กว่าจะถึงห้าปีไอ้มันนี่ก็กินไปได้ไล่รอบแล้วพี่น้อง ต้น ถ้าเกิดจะปลูก ส่งออกนะพี่น้องต้องทีหน่อยเพราะว่ามันจะได้ตรง แล้วมันจะได้ขนส่งง่าย แล้วก็เรื่องการเข้าออกรถ รถเข้าออกมาทำงานนะ ต้อง ทำงานง่ายพี่น้อง ก็องค์ประกอบเพื่อที่ว่าจะดึงดูด คนที่มาซื้อเรานะ และเขาจะได้เลือกเราได้ง่ายๆ ทางเข้าง่ายอะไรง่ายเจ้าของใจดีหาพี่น้อง การค้าขายต้องเป็นธรรมพี่น้องทั้งสองฝ่ายถ้าเกิดมันได้กำไรมากเกินไปถ้าเราได้กำไรมากเกินไปหรือ อะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าได้กำไรมากเกินไปแสดงว่ามันไม่ยั่งยืนแน่นอนเพราะว่ากำไรมากเกินเนี่ยไม่ยั่งยืนสำหรับผมนะ ก็คือชับช่วยไม่กี่ครั้ง ถ้าไร่ถ้าปลูกไร่หนึ่งก็ประมาณปลูกซ่องคูณสี่ก็ สะเดานะซ่องคูณสี่ก็ได้ ไร่ละสองร้อยต้น ปลูกห้าปี ได้ต้นละสามพันพี่น้อง ต้นละสามพัน หกแสนนะพี่น้อง ห้าปี ไร่หนึ่ง สองร้อยต้น สำหรับสะเดานะแต่ต้องขายได้ต้นละสามพันนะ แต่ถ้าขายได้พันห้าก็ลดลงมา เหลือสามแสน <laughs> คิดคิดเป็นเงินไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่าเงินนี่เป็นตัว เป็นตัวบ่งบอกว่าสิ่งง่ายสำคัญมาถูกทางไม่ถูกทางเงินนี่เป็นตัว เปรียบมูลค่ากับสิ่งต่างๆพี่น้อง ปลูกก็ต้องว่างเงินบ้างแหละ แต่ว่างสดชื่นด้วยว่างเงินด้วยนะ เราไปพร้อมๆกันเลย ดีมากพี่น้อง ช่วงนี้ตลาดคึกคัก คาดแต่ว่า อ่าไม่มีผู้นำในการทำการอะไรอย่างเงี้ยพวกชาวบ้านนะต้นไม้นี่เยอะอยู่แล้วแล้วโอกาสดีเลยเพราะว่าเขาซื้อแบบไม่อั้นพี่น้องต้นไม้ที่เขาเอาไปปลูกรอดง่ายๆเขาจะเอา สะเดาเนี่ยคือว่าโอ้โหแน่นอน ถ้ารวมกลุ่มกันได้นะพี่น้องเรามีเออไซส์เนี้ย ห้าพันต้นอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะเรียกร้องได้เพราะว่าเข้ามาทีเดียวก็จะ มีเลยทั้งหมู่บ้านก็มีห้าพันต้นไซส์นี้นะหรือว่าพันต้นอะไรเงี้ยมาให้มัน ให้มันคุ้มค่ากับ กับค่าน้ำมันกับค่าเวลา ค่าคนงานพี่น้อง เรามีที่คนละน้อยเราก็ต้องรวมกลุ่มนี่คือแผนการนะ ที่ว่าจะได้ไม่ต้องโดน โดนโดนกดราคา แต่ถ้าเราอยากขาย ได้เลยพี่น้องเท่าไหร่เราก็ขายไปเถอะ <laughs> แต่ว่าถ้าจะเอาแบบเป็นอาชีพเราก็ต้องห้าวิธีที่ได้ราคา เป็นธรรมมากที่สุด โอเคครับพี่น้องสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการ ปลูกต้นไม้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับทุกสิ่ง อย่าง สวยงาม ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆไปได้อย่าง สวยงามเหมือนกันพี่น้องโอเคครับ